สวัสดีสวีดัสอยู่ดีเอ้ยสวัสดีสวีดัสวันนี้อยู่กับผมเซมกาโตะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft EP 2รอแป๊บนึงมันโหลดจ้าเดี๋ยวเราจะไปเราตัดต่อไปตอนท้ายเกมตอนนี้ตัดมาตอนที่เรานี่นะ เราจะเริ่มใหม่หมด และเราวันนี้เราจะตั้งใจเล่น แป๊บนึง เราต้องไปมหาหมู่บ้าน NPC เป้าหมายของเราคือเพชร ถ้าเราเจอเพชรแล้วเราจะจบคลิปนี้ ใช่ หยอกหยอก ซีซั่นสุดท้ายก็น่าจะเป็นซีซั่น4ชีหายแล้ว โอเมเนชั่นซีโฟ ฮีแดโฮ วันนี้เราจะไปหาไม้ดีกว่าไม่เล่นละ ก็ไม่เก่งนะ Let's go there ขอไม่ฉันได้กิฟเราไม่เอาไม้สีขาวนะ ไม้สีขาวไม่มีประโยชน์ วันนี้เราอยู่ในคาเฟ่กับอเมซอนนะ ผมอยู่ในคาเฟ่แต่ว่าในเกมไม่ได้อยู่โทรศัพท์แหลกจังวะ เราไม่มีวันหาเจอแล้วจากนั้นเราก็จะไปหาไม้สีดำ ไม้ดำไม่เอาไม้นี้อันนี้ใช่ไหม ผมมองไม่เห็น สีมันน้อยนี่ไงสีนี้ ขุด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  เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า Minecraft วิเศษยังไง ดูนี่ ว้าวมันเป็นลูฟี่เอเค Minecraft คือลูฟี่ ตุ่ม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  ขุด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  ขุดเพื่อเอาไปสร้างโต๊ะครับ200 EQ อร่อย ปะทุกคนปะ โอ้ ไม้ไม่มีเลย กระโดด
ว่าปิดดูดิ
หืม
ปิดเปล่า ปิดแล้วปิดแล้วไม่ต้องไป
Let's go there ฉันเป็นคนที่เคยเอา ช่วย ให้เอาเป็น
เดี๋ยว ให้คุยกันก่อน
ฮะ
ลูกค้าคะ ขยับรถพี่ทำให้แต่ว่าจะมาปูค่ะ
โอเคเด แป๊บนึงนะฮะ เสียงเปิดสุด เปิดให้สุดอย่าหยุดที่เกม Let's go there ฉันเป็นคนที่เธอไม่เอา ของเราเป็นครั้งสุดท้ายที่ฉันจะได้เจอเธอ เรื่องไว้บนวันบนบนบนวันเองที่
อ้วน
ฮะ
กินข้าวยังครับ
ยังครับ
ป้าไม่หิวข้าว
ใช่ค่ะทุกคน ตัดไม้กันก่อน
เอ๊ะวันนี้ทำไมป้าเหนื่อยจังเลยวันนี้
ไม่รู้เหมือนกัน รู้ไหมหนูทำอะไรอยู่
เมื่อวานทำไมไม่รับพี่ไกด์มาพี่ไกด์มากับรถเบอร์39ใคร39
สามก็ไม่รู้อ่ะ
นึกว่าเจออ้วนไม่เจอเหรอ
รู้ไหมหนูกำลังทำอะไรอยู่ เนี่ย
เล่นเกม
ถ่าย YouTube อยู่ จะได้ทุกคน เราน่าจะไม่จบเราน่าจะไปจบที่หมู่บ้าน ABC แหละ หมู่บ้าน ABC มันได้เกียรติเขียนที่จะปฏิก็ได้ วันนี้น่าจะไม่ได้ลงเหมือง จะ
มีคนกดไลค์กดแชร์ไหม YouTube
มีอยู่นิดนึง ลืมบอกให้ขอทุกคนกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์ ให้กับเป็นกำลังใจกับช่องนี้นะ
กี่ไลค์ถึงจะได้ตังค์
ฮะ
กี่ไลค์ถึงจะได้ตังค์
มี10,000 100,000
แสนได้เท่าไหร่
แสนได้ประมาณ 5,000
10,000อะ ฮัลโหลป้าอยู่ไหน เหรอ โอ้ส้มน่ากินจังเลยหวานไหมน้อง
หวานมาก
อ้วน 2 โล 50 4 โล 100แล้วกินข้าวยังอ่ะ
Let's do it.
หนูก็ลูกค้าเอากะเพราไข่ดาวมาให้นี่กล่องหนึ่ง ลูกค้าที่เอาขนมอะไรนะขนมปังอะไรน่ะ
น่ะ
ซับเปย์ให้อ่ะ
ค่ะลาลางั้นปีใหม่นี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
อะไรป้าไม่ได้ไปแบงก์กับแกมาแล้วเหรอ เหรอ
ขอให้ทุกคนมีตังค์รวยๆนะคะ ปีใหม่นี้นะ ถึงจะเลยปีใหม่มาแล้วก็เถอะ ทุกคนรู้ไหมผมจะทำอะไร
เออเออ
ได้ดูด โดดน้ำแตก
เนี่ยไม่เย็นอ๋อป้าเปิดแอร์ตัวนู้น ว่ามันสุกร์มากินขนมนะ เขาจะเปิดร้าน
แล้วอะไรหรอ
เปิดร้านข้างในอ่ะ ของกินเพียบเลย
เหรอ
อืม
วันศุกร์เสร็จเหรอ
มันสุกร์
เสร็จแล้ว ตอนนี้ได้เท่าไหร่แล้ว
ไม่ใช่ป้าเดี๋ยวไม่ใช่ป้าชงกาแฟโอเคไหม
อืม
อ่ะกินข้าวยังครับ เอออยู่บ้านหรืออยู่วัดเนี่ย อืม หนาวไหมโอง หนาวไหม
โอ้ยขอโทษนะคุณ
เหรอ
สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน
อากาศเย็นๆ
สวัสดีครับ เดี๋ยวมาใหม่